เที่ยววิชามารที่ทำให้เขาคลั่งรักคุณนะครับ เป็นวิชาสาย dark นะครับวันนี้นะครับ ข้อนี้คือ social proof นะครับ social proof นะครับ หมายถึงนะครับให้เรานะครับบอกเขาว่าเนี่ยนะครับเนี่ยฉันไปเจอพ่อแม่เธอแล้วนะ ฉันไปเจอเพื่อนเธอแล้วนะ ฉันไปเจอคนที่ทำงานเธอแล้ว ทุกคนเนี่ยชอบฉันหมดเลยนะครับ เป็นการกดดันเขาโดยที่ไม่ได้ไม่โดยที่แบบเหมือนไม่ได้กดดันนึกออกไหมนะครับ เพราะว่าเขาจะคิดว่าเฮ้ย social proof ก็คือเอ่อการเขาเรียกว่าให้ให้สังคมยอมรับ เพราะคนเราอะนะครับ จะชอบอะไรมีแนวโน้มแนวโน้มที่ชอบอะไรที่คนอื่นชอบด้วย สังเกตดูเอ่อคลิปหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ดังนะครับ คนคนนั้นน่ะจะมักจะถูกรัก เพราะว่าคนคนคนเราอ่ะมันชอบชอบตามคนอื่นไงนะครับชอบเออชอบชอบตามคนอื่น เวลาคนอื่นบอกว่าไอ้นั่นดีไอ้นี่ดี เราก็มีแนวโน้มที่จะนะครับชอบแบบนั้นด้วยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ให้ใช้ social proof ก็คือให้เราบอกเขานะว่าเนี่ยเออเนี่ยฉันไปเจอพ่อแม่เธอแล้ว ฉันไปเจอพี่น้องเธอแล้วเออฉันไปเจอคนที่ทำงานเธอแล้วเขาเนี่ยทุกคนรักฉันหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับเขาก็จะเฮ้ยกูกูก็อยู่ไม่ได้แล้วกูก็ต้องรักมึงไงนะครับนึกออกไหมฮะ
หรือใครมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูกดลิงก์นะครับ แล้วก็สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ